โอเค กูคิดบางอย่างออกนะ ถ้ากู เล่นเลือดอะ แบบ กูจะโดน ฟื้นฟู HP จำนวนหนึ่ง หลังสิ้นสุดการต่อสู้ ได้รับการฟื้นฟู HP ขณะถูกโจมตี อันนี้ ฟื้นฟู HP ทุกครั้งที่โจมตีเป้าหมาย ด้วยอาวุธปืน และนี่ เมื่อเปิดใช้งานได้รับ HP และ HP สูงสุดเพื่อชั่วคราว รวมถึง เพิ่มผลการฮิว นั่นแหละ และจะมีอีกตัวหนึ่งนะ นั่นคือ สายใยไม่ห่างกันนะ ก็ได้ HP อีก3หน่วย ใช่ครับ เราจะมาเล่นหมาป่าไม่เดียวดายนั่นเอง มันก็เลยจะใช้เรื่อง HP ส่วนมีตัวหนึ่งเลยที่เราจะใช้ อยากใช้เลยแต่ ลองไปแล้ว เนี่ย ลูกูเอเต้ กูลองไปแล้ว ไม่หาย โอเคขนาด เห็นการ อึดแบบอึดทนไม่ได้ กูเล่นนิวดีกว่า เอาละเครื่องพิมพ์ จะเป็นเจ๊กหรือ ไม่เจ๊ก แค่นั้นแหละ ใส่เราในห่างกันนะ <laughs> แม่งเล่นสองเลยกูเล่นหนึ่งเอง แต่กูว่าเสียงมันดังไปว่ะ แป๊บหนึ่งผ่อนหน่อย นี่เลย
เยี่ยมเลย
ไป เราจะไม่ห่างกันใช่ไหม แต่มึงห่างกูเกินไป ไม่เลยครับขอดูตัวแม่งเล่นเหมือนกัน กูจัดเลือดเลย โอ้โห จะมาที่สมองเลยนะ มันฟื้นฟูคู่เลย คือคิดหนักเลย ตัวแหวกเลย คิดหนักเลย คือมัน เอ้า ไอ้เหี้ยนี่มึงน้อยใจจนร่วงเลยล่ะ มึงหลับไม่ฟื้นแล้ว ไม่ ไม่นะ เปิดมาเกมแรกมึงเอาเลยอะ แล้วกูจะใส่ยากับใครได้ นั่นดิ ชิบหายแล้ว ถ้าเล่นแบบนี้กูก็ใส่ยากับใครไม่ได้เลย มับ <laughs> เอาไงดีมันคิดหนัก คิดหนัก กูไม่มีสายใยแล้วอ่ะ แล้วกูจะเล่นยังไง <laughs> เอามานี่มา ฉันไม่ให้ละ มึงอยู่ไหนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กูต่อยไป โอ้กูจะรำมวยได้เงี้ย กูรำมวยแล้วกูน้อยใจ เฮ้ย ลุก เช็ดแม่งก่อน หายใจดิ มา กูไม่เอาไอ้คนนั้นได้ไหม แม่งเล็งกูเนี่ย หยุดเล็งกูได้ไหม กูไม่เอามึง กูยิงมันไม่ได้ มึงเลิกยิงกู มึงไม่ต้องกินยาแล้ว โอ้ มีคนย่อมีคนไม่ย่อ ไม่ยิงเลย <laughs> กูทำไง กูปวดหัวเลย <laughs> เออสักไม่ไง มันเล่นได้ไหมเล่นได้มั้ง <laughs> เล่นได้ไหม เละ ก็ลองไปเด้อลองไปเด้อรอบหนึ่งมันไม่ ทำไมกูรอบนี้แตกเลยวะ น่าจะตึงเกินไปว่ะเออ เศร้าเลย